สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำและอธิบาย Lab Static Route นะครับ Static Route นะครับทำเพื่อที่จะให้ network หนึ่งนะครับ สามารถรับส่งข้อมูลไปอีก network หนึ่งได้ครับ ผ่านการระบุเส้นทางครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะฮะ เราก็ใช้เราเตอร์เอาออกมา สอง ตัวครับหนึ่งเป็น หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะฮะ ส่วนสวิตช์นะฮะเอาออกมา สอง ตัว พี ซี ก็เอาออกมาอีก สอง ตัวครับ ก็ตั้งชื่อให้มันหน่อยครับ เราเตอร์เป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ตัวนี้เป็น อาร์ สอง นะฮะ ไอ้ อาร์ สาม ฮะ ตามรูปเลยฮะ ตัวนี้ตัวสวิตช์เป็น เอส หนึ่ง ตัวสวิตช์นี้เป็น เอส สาม ฮะ พี ซี ตรงนี้เป็น พี ซี เอ ฮะ ก็ ก็เป็นตัวนี้เป็น พี ซี ซี ต่อไปฮะ เราจะมาใส่พอร์ตให้กับตัวของเราเตอร์ฮะ โดยการต้องปิดสวิตช์ของเราเตอร์ฮะ แล้วก็ลากพอร์ตใส่เข้าไปฮะ ปิดฝานิดนึงให้มันเรียบร้อยฮะ แล้วก็เปิดสวิตช์ฮะ ก็ตัว อาร์ สาม ก็ทำเหมือนกันฮะ ปิดสวิตช์แล้วก็ใส่พอร์ตให้มันฮะ ปิดฝาเพื่อความสวยงามฮะ แล้วก็เปิดสวิตช์ฮะ ต่อไปเราจะมาทำตัวของ config ที่ พี ซี ฮะ เราจะไปเซต ไอ พี Gateway กับ ไอ พี ตัวเครื่องกันฮะ ตัว พี ซี เอ ฮะ ไอ พี Gateway เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ฮะ ตัวของ ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ฮะ subnet mask เป็น สองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าจุดศูนย์ ฮะ ตัว พี ซี ซี ก็ทำเหมือนกันครับ ไอ พี Gateway เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด หกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ฮะ ส่วน ไอ พี ตัวเครื่องเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ฮะ subnet mask เป็นทับยี่สิบสี่ เหมือนกันครับ ต่อไปมา config ที่เราเตอร์ก่อนครับ เราเตอร์ที่ อาร์ หนึ่ง ก่อนฮะ en เข้าไปครับ เพื่อเข้าสู่ enable mode ครับ แล้วก็ config t ไปฮะ เพื่อ เพื่อเข้าไปสู่ในโหมด config ครับ config t ฮะ อาร์ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเชื่อมสายก่อนนะครับ เราจะมาเชื่อมสายกันนะ เชื่อมสายครับ ตอนแรกครับ เราจะมาเชื่อมสาย ดี ซี อี ก่อนครับ สาย ดี ซี อี นะครับ ต้องเชื่อมฝั่งของที่มี ดี ซี อี ก่อนครับ เพราะฉะนั้นเราจะเชื่อมฝั่ง อาร์ สาม ไป อาร์ หนึ่ง ครับ ก็ เราจะจะ S ศูนย์ทับศูนย์ทับศูนย์ของ อาร์ สาม นะครับ ไปที่ S ศูนย์ทับศูนย์ทับหนึ่งของ อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ สาย State ทู นะครับ เราจะเชื่อมสาย State ทู โดยการ นี่ครับ เชื่อมตามปกติเลยครับ จะ Gigabit ศูนย์ทับศูนย์ทับหนึ่ง ไปที่ Fast Ethernet ศูนย์ทับศูนย์ทับห้า เอ้ย ศูนย์ทับห้า ครับ Fast Ethernet ศูนย์ทับห้า ครับ แล้วก็ อาร์ สาม ก็เชื่อมเหมือนกันนะครับ จะ Gigabit ศูนย์ทับหนึ่ง ไปที่ Fast Ethernet ศูนย์ทับห้า จะ Fast Ethernet ศูนย์ทับหก ไป พี ซี ฮะ A แล้วก็จะ Fast Ethernet ศูนย์ทับสิบแปด ไปที่ พี ซี C ฮะ อ่า แล้วต่อไปเราจะมา config ที่ ไอ้นี้กันต่อครับ อาร์ หนึ่ง กันต่อครับ แล้วก็ ตอนแรกเรา no ไอ พี domain lookup ก่อนครับ คำสั่งพื้นฐานนะ เพื่อที่จะไม่ให้ ไอ พี มันเด้งขณะที่เราทำงานครับ L จากนั้นเข้าไปที่ Line Console ศูนย์ครับ แล้ว Logging Sync ครับ Synchronous เพื่อที่จะไม่ให้มันเด้งขณะ ขณะที่เราพิมพ์อยู่ครับ แล้วก็ตั้งชื่อ host ตั้งชื่อ host name ให้มันหน่อยครับ อาร์ หนึ่ง ต่อไปเรามาที่ อาร์ สาม ก่อนฮะ แล้วก็พื้นฐานก่อนฮะ ตอบ no ไปฮะ en เข้าไปสู่ enable mode แล้วก็ config t เพื่อไปสู่โหมด config ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ no ไอ พี domain lookup แล้วก็ line console ศูนย์ แล้วก็ logging synchronous แล้วก็ตั้งชื่อให้มันหน่อยครับ host name เป็น อาร์ สาม ต่อไปเรามา config ที่ อาร์ หนึ่ง ก่อนฮะ อาร์ หนึ่ง interface เราจะเข้าไปที่ตั้งที่ จี ศูนย์ ทับหนึ่งก่อนฮะ โดยใช้คำสั่ง interface G ศูนย์ ทับหนึ่ง แล้วก็ ไอ พี เราจะตั้ง ไอ พี address ให้มันนะฮะ เป็น หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง ฮะ แล้วก็ใส่ subnet mask เข้าไปครับ เป็น สอง ห้า ห้า จุด สอง จุด สอง ห้า ห้า จุด สอง ห้า ห้า จุด ศูนย์ ฮะ แล้วก็จากนั้นเราจะ no shutdown ไปฮะ นี่ครับ ถ้าทำถูกมันจะขึ้นเขียวฮะ ต่อไปเรามาเซตอันต่อไปครับ ที่ เอส ศูนย์ ทับ ศูนย์ ทับ หนึ่ง ฮะ ก็ interface S ศูนย์ ทับ ศูนย์ ทับ หนึ่ง แล้วก็ใส่ ไอ พี address ให้มันครับ ไม่ใช่ สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ฮะ แล้วก็ subnet mask เป็น สอง ห้า ห้า จุด สอง ห้า ห้า จุด สอง ห้า ห้า จุด สอง ห้า สอง เพราะมันเป็นสาย serial ฮะ อันนี้ไม่ต้อง no shutdown ครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นฝั่งของ ดี ซี อี ฮะ เพราะฉะนั้น เอ้ย ไม่ต้องใส่ clock rate ให้มันครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ฝั่งของสาย ดี ซี อี ครับ ให้เรา no shutdown ไปเลยครับ อ่า มันยังไม่ขึ้นเขียวนะครับ เพราะเราต้องไป config อีกฝั่งหนึ่ง ต่อไปมาที่ อาร์ สาม บ้างครับ อาร์ สาม เราจะมาเซตเข้าไปที่ จี ศูนย์ ทับ หนึ่ง ครับ Interface จี ศูนย์ ทับ หนึ่ง ไอ พี address เป็น หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง Subnet mask เป็น สอง ห้า ห้า จุด สอง ห้า ห้า จุด สอง ห้า ห้า จุด ศูนย์ ฮะ แล้วก็ no shutdown ไปครับ ขึ้นเขียวแล้วฮะ โอเค ต่อไปฮะ เราจะทำที่ เอส ศูนย์ ทับ ศูนย์ ทับ ศูนย์ ฮะ แล้วก็ interface เอส ศูนย์ ทับ ศูนย์ ทับ ศูนย์ ไอ พี address เป็น สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง subnet mask เป็น สองห้าห้าจุด จุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าสองฮะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของ ดี ซี อี ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ clock rate ให้มันครับ ใส่เป็น หนึ่งสองแปดศูนย์ศูนย์ฮะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ฮะ แล้วพอเราทำเสร็จเราก็ no shutdown ไปครับ อ่า จากนั้นมันก็จะเขียวฮะ ต่อไปเราจะ ทำ loopback interface ฮะ สร้าง loopback interface ให้มันก็ interface แอล โอ ศูนย์ ขึ้นมาฮะ มันเป็นสถานะ up อยู่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง no shutdown เพราะมันเป็น loopback loopback ครับ เพราะฉะนั้น set ไอ พี ให้มันครับ ไอ พี P address เป็น สองศูนย์เก้าจุดหนึ่งหกห้าจุด สองร้อยจุดสองสองห้า subnet mask เป็น สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองสองสี่ฮะ แล้วก็ไปที่ set loopback interface อีกตัวหนึ่งครับ แอล โอ หนึ่ง ครับ แล้วก็ ไอ พี address เป็น หนึ่งเก้าแปดจุด หนึ่งสามสามจุดหนึ่งเอ้ยจุดสองหนึ่งเก้าจุดหนึ่งฮะ subnet mask เป็น สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ฮะ แล้วก็ ต่อไป config เบื้องต้นก็เสร็จแล้วฮะ ต่อไปเราจะมาทำ static route กันนะฮะ โดยที่ไปที่ อาร์ หนึ่ง ก่อนก็ได้ครับ เราจะไปทำ static route กันฮะ exit ออกมาก่อนฮะ ก็ เราจะทำ static route โดยการเขียน ไอ พี คำสั่งของมันคือ ไอ พี route ไอ พี route ตามด้วย network ครับ network ของตัวที่ จะส่งฮะ ซึ่ง อาร์ หนึ่ง ซึ่ง อาร์ หนึ่ง ฮะ network ตัวที่จะส่งคือ network วงนี้ฮะ ฉะนั้นเราจะใส่ ไอ พี ของ network วงนี้ก็คือ แบบหนึ่งฮะ ก็คือแบบ อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม หนึ่งสองเก้าจุด หนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด ศูนย์นะ เป็น ไอ พี Network ของวงนี้ฮะแล้วก็ ใส่ Subnet Mask เป็น สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ แล้วก็จากนั้นเราตามด้วยสายที่จะ ออกครับ ก็คือ เรากำลังเซตที่ อาร์ หนึ่ง อยู่ใช่ไหมครับ สายที่ออกคือ เอส ศูนย์ทับศูนย์ทับหนึ่ง เพราะฉะนั้น ให้เราตามด้วย เอส ศูนย์ ทับศูนย์ทับหนึ่งฮะ อ่า เสร็จแล้วเราเดี๋ยวไปโชว์ ไอ พี เราแป๊บนึงนะ จะได้รู้ว่ามันขึ้นหรือเปล่า อ่า นี่ครับ Static Route ขึ้นแล้วฮะ ไปเซตที่ เดี๋ยวเราไปเซตที่ อาร์ สาม ต่อฮะ อาร์ สาม ก็เซตเหมือนกันครับ ไอ พี route เราตามด้วย network ของวงวงนี้ครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดศูนย์ Subnet Mask เป็น สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ ฮะ แล้วก็สายที่จะ ส่งของ อาร์ สาม คือ ขาสายขาออกของมันคือสายนี้ฮะ เพราะฉะนั้น ใส่สายนี้ไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ ศูนย์ทับศูนย์ทับหนึ่ง โอเค ถูกแล้ว ต่อไปเราก็ลอง ping ping ดูครับ เสร็จแล้ว ping ping ไป พี ซี ซี ครับ จาก พี ซี เอ ไป พี ซี ซี ฮะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ อ่า มันก็ น่าจะได้ครับ ต่อไปเราลอง ping ไป loopback interface ครับ เป็น ศูนย์เก้าจุดหนึ่งหกห้า จุด สองร้อย สอง สอง ห้า มันก็น่าจะไม่ได้ครับ เพราะเราไม่ได้เซต เพราะฉะนั้นเราจะทำ ทำ default route ที่ อาร์ หนึ่ง ครับ การทำ default route เพื่อที่ให้ network ที่มันไม่อยู่ในตารางมันสามารถส่งออกไปที่ขานี้ได้ครับ โดยการเข้าไป config tree ก่อนครับ แล้วก็เอ่อ ไอ พี route การการทำ default route ก็เขียน ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ฮะ แล้วก็ subnet mask เป็น ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ฮะ ส่วนออกขา S ศูนย์ทับศูนย์ทับหนึ่ง ฮะ เนี่ยน่าจะทำ default เราได้แล้ว show show ไอ พี route นี่ฮะ ขึ้นแล้วฮะ เป็นดอกจันนี่ static route ฮะ เอ้ย default route ฮะ เพราะฉะนั้นเราลองปิงไป loopback interface ของ อาร์ สาม ดูฮะ น่าจะได้แล้วฮะ ก็จบ lab ของ static route กับ default route ครับ ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมนายฐิติพงศ์ ศิริสัตยวงศ์ครับ รหัส หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม ครับ สวัสดีครับ